สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมบ้าน Green Garden นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองบัวศาลานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้นะคะเราสตาร์ทกันที่เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ ก็ระยะทางจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีถึงหมู่บ้านกรีนการ์เด้นที่เราขายอยู่นะคะ ห่างประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราใช้เส้นทางที่ออกจากตัวเมืองโคราชนะคะ มาที่ตำบลหนองบัวศาลานะคะ ระหว่างนี้กำลังเดินทางนะคะ อันนี้จะเป็นถนนอะไรคะคุณนัท
อันนี้ถนนเส้น
ที่จะไปโชคชัยใช่ไหมคะ
โชคชัย
อ่า เส้นทางนี้จะเป็นถนนที่เราจะไปอำเภอโชคชัยนะคะ แบบต้องบอกก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้แบบก็กลับมาจากโชคชัยนะคะ เพราะว่าแบบพาลูกค้าไปดูที่ดิน หกสิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เก้าสิบสาม ตารางวานะคะ ที่อำเภอโชคชัยมานะคะ แล้วแบบก็มีความรู้สึกว่า อุ๊ย ก็อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน อ่า ที่เราขายนะคะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวถือโอกาสพาลูกค้าเนี่ยไปดูบ้านกรีนการ์เด้นกันเลยนะคะ จะบอกว่าเจ้าของบ้านไม่รู้ตัวนะคะ ว่าแบบจะเข้าไป <laughs> ยังไม่ทราบนะคะ ไม่ได้นัดหมายเลย แต่ว่าพอดีน้องน้องที่ขาย
ให้ดูบรรยากาศ
เอ่อ น้องที่ขายเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าน้องที่ขายเนี่ยค่ะ มีบ้านสองหลังนะคะ ในหมู่บ้านกรีนการ์เด้นนะคะ น้องเขาซื้ออยู่แล้วสองหลัง คราวนี้น้องที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็เลยฝากแบบขายหนึ่งหลังนะคะอ่าจะเป็นหลังที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงกับหลังที่น้องเขาอยู่อยู่แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวแบบจะพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเราไปยามค่ำคืนอ่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดง ติดไฟแดงแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินทางเริ่มสตาร์ทจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ ระยะทางจากเขตอุตสาหกรรมจนถึงบ้านกรีนการ์เด้นหนองบัวศาลาเนี่ย ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร คราวนี้แบบจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยว่าถ้าเป็นช่วงระหว่างกลางคืนอย่างเงี้ยประมาณตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณสักทุ่มกว่า เราไปดูกันว่าระระยะเวลาประมาณเอ่อช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ย เส้นทางเนี้ยประมาณไหนนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เหมาะกับกลุ่มลูกค้า ที่จะต้องแบบมีรถส่วนตัวหรือว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะช่องของแหม่มนะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด อ่ะจะเป็นช่องที่เสนอเอความจริงนะคะในเรื่องของเอที่ดินหรือว่าบ้านเลยก็คือแบบเป็นเปิดเผยนะคะ คือให้ลูกค้าได้เห็นภาพเลยนะคะว่าเหมาะกับเราไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ คือให้เห็นของจริงไปเลยนะคะ จะได้ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้นะคะว่าน่าซื้อหรือเปล่านะคะ เหมาะกับลูกค้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้ พอดีว่าเราสตาร์ทจากเขตอุตสาหกรรมสุรานารี แล้วเราก็ มาถึงไฟแดง พอถึงไฟแดงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ยูเทิร์นนะคะ ก็กลับรถ กลับรถเพื่อที่จะมาเส้นทางที่เหมือนจะเข้าโคราช แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปที่หมู่บ้านกรีนการ์เด้นกันนะคะว่า ทำเลเป็นอย่างไรนะคะ เขาเขาเรียกว่าบ้านหนองบัวศาลาเลยใช่ไหมคะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็น เดี๋ยวเข้ามาก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยนะ
สีมาอโศก
อ่า พุทธสถานสีมาอโศกนะ เราเข้า เราเข้าตรงซอยนี้เลย แสดงว่า อ่า ตรงนี้ถ้าประมาณทุ่มกว่าเนี่ย ก็คือถ้าลูกค้ามีรถนะคะ มีรถส่วนตัวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะสะดวกในการเดินทางนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องแจ้งให้ลูกค้ารับทราบเลยว่าทำเลข้อเด่นข้อด้อยนะคะของบ้านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจซื้อนะคะ บ้านหลังนี้เดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามีเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ บ้านกรีนการ์เด้นนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็ที่จอดรถแบบสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่เยอะนะคะ เหมาะกับการแบบอยู่อาศัยหลายคนนะคะได้เลย แล้วก็มีที่สำหรับปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้แหม่มพาไปชมยามค่ำคืนนะคะ ของ การที่จะเข้าไปดูบ้านเลยนะคะ อ่า ช่องอื่นๆหรือว่า อะไรนะ คนอื่นนะคะ อาจจะแบบให้ดูช่วงกลางวันอะไรเงี้ย แต่ของแหม่มนะคะ แบบให้ดูกลางคืนเลยค่ะ เราไม่มีแบบ เราไม่มีแบบปิดบังหรืออะไรเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจว่าเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ อ่า ฉะนั้นลูกค้าจะได้ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ซอยสีมาอโศกนะคะ เป็นพุทธสถาน นะคะ เราจะเข้าไปที่หมู่บ้านกรีนการ์เด้นนะคะ ห่างจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีประมาณ ห้า กิโลเมตร ฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานใกล้เขตอุตสาหกรรมนะคะ อ่า แล้วก็ข้อเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว้างขวางนะคะ เหมือนแบบเอาจริงๆเหมือนสมัยนี้ถ้าเราซื้อที่ดินก็มูลค่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ ก็เหมือนซื้อที่แถมบ้านแล้วกันนะคะทุกคน อ่า ซื้อที่แถมบ้านเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่เยอะอ่ะ พอเราเข้ามาในส่วนที่เป็นชุมชนเนี่ย ก็ จะมี หอพักหรือเปล่า ด้านขวามือมันจะเป็นหอพักเนาะ เป็นหอพักนะคะ อยู่ด้านหน้า อันนี้แหม่มพามาตอนกลางคืนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ถึงหรือยังเอ่ย อันนี้เป็น เข้ามาที่ กรีนการ์เด้นแล้วนะคะทุกคน เข้ามาที่กรีนการ์เด้นแล้วนะคะ อันนี้เราเข้ามาแบบมืดหน่อยนะคะทุกคน จะมีบ้านเลขที่อยู่ เดี๋ยวต้องดูในไลน์นะคะว่าเป็นบ้านเลขที่ที่หลังที่เราขาย เราเข้ามาแล้วก็ เหมือนเป็นแบบ ชุมชนหนึ่งเลย เป็นหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเขาเป็นบ้านหลังใหญ่ นะคะ นี่เขาก็จะมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ โอ้ เป็นบ้านหลังใหญ่นะ ไอ้นี่ก็เป็นบ้านที่ขายหรือเปล่า แต่ว่าเขาสร้างไม่เหมือนกันหรอหรือว่าอย่างไร อ๋อ แล้วแต่การต่อเติมตกแต่งอะไรอย่างนี้เนาะ ของเราก็จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องโทรหา เอ่อ น้องที่เขาขายนะคะ ถือว่าเรามาเยี่ยมชมแบบยามค่ำคืนเลยแล้วกัน นะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ย น้องก็อาจจะไม่ว่างเหมือนกันเนาะ อันนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมเหมือนแบบ เหมือนไม่ใช่เป็นหมู่บ้านอะเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนอ่าอย่างเหมือนต่างจังหวัดอะเหมือนต่างจังหวัดอะที่ที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ เหมือนคล้ายๆแบบนั้นอะแล้วก็ที่สำคัญอะข้อดีนะ ข้อดีของหมู่บ้านหลังเนี้ย คือไม่มีจ่ายค่าส่วนกลางนะทุกคน ข้อดีคือไม่มีจ่ายค่าส่วนกลาง แล้วก็ไม่เอ่อน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ แล้วก็เงียบสงบนะคะ เงียบสงบ หลังนี้ใช่ไหมคะ
หลังนี้ค่ะ
อ่าหลังนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะโอ้เขามีไฟ น่าจะมีไฟอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแหม่มจะไปถ่ายข้างในให้ดูดีกว่า ถือโอกาสมาแล้วนะคะ ทุกคนอ่าแหม่มถึงแล้วนะคะ ทุกคนหลังนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพาทุกท่านนะคะมาชมบ้านนะคะที่หมู่บ้านกรีนการ์เด้นนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับมาตอนดึกเลยนะครับเนี่ย
ใช่วันนี้มาตอนดึกนะคะ เพราะว่าต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าที่มาตอนดึกเนี่ย เพราะว่าลูกค้านะคะที่ฝากขายบ้านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าทำงานอยู่นะคะ คราวนี้แบบก็เลยพามาตอนกลางคืนเลยละกัน จะได้มาชมบรรยากาศด้วยนะคะ
อาจจะมืดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านเลยดีกว่า ในบ้านมีไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสภาพบ้านที่เราขายแบบเอ่อเรียวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
ใช่ครับตรงที่ตรงที่ยืนนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับชานบ้านนะครับ
ก็ หน้าบ้านใช่ อ่าจะเป็นหน้าบ้านนะคะ
โหกว้างขวางเลยนะครับเนี่ยไหน่
ใช บ้านหลังนี้นะคะทุกคนมีเนื้อที่
อืม
เก้าสิบ ตารางวานะคะอ่าตัวตัวที่ดินนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ที่ในหมู่บ้านกรีนการ์เด้นเลย เดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านกันดีกว่านะคะ
ได้ครับ
อ่ะเริ่มต้นเลยเป็นประตูสวยงามมากๆใช่
โอ้ประตูสองบานนะครับใหญ่มากนะครับปากทางเข้านะครับ
นี่นะคะ อ่ะเมื่อกี้เราเปิดไปแล้วเนาะ แต่เราถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เป็นประตูสองบานแบบนี้นะคะเปิดเข้ามาเลยใช่
ใหญ่ๆเลยนะครับ
อ่ะอันนี้นะคะ เข้ามาข้างในเลยนะคะ ก็คุณพ่อบอกว่าอ่าไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ นี่เจ้าของบ้านอนุญาตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมามาอ่ามาเขาเรียกอะไรมาอยู่อาศัยก็มาทำความสะอาดอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่านี้เป็นบ้านที่รีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ตรงนี้คือห้องโถงใช่ไหมครับ
ใช่เป็นห้องโถง ปูกระเบื้องแบบนี้นะคะ
อืม
ทุกคนปูกระเบื้องแบบนี้ อ่า เป็นห้องโถงแบบใหญ่มาก
อืม
คือบ้านเนี้ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพื้นที่เยอะมาก สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีห้องโถงตรงนี้นะคะ มีห้องโถงตรงนี้ เดี๋ยวแบบจะพาไปดูห้องนอน หนึ่ง สอง สาม กันดีกว่านะคะ
ครับ
ใช่ อันนี้เราก็ขึ้นมาที่ ห้องนอนที่หนึ่งก่อนแล้วกัน เราเข้ามาจากบ้านขวามือใช่ไหมคะอ่ะตรงมาปุ๊บ
อันนี้คือ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเรามาเลยห้องแรกนะคะ ห้องแรกก็จะประมาณนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านเดิมนะคะ
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบชั่วคราวนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า น้องมีบ้านสองหลังอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าซื้อแล้วก็รีโนเวทแต่ยังไม่ได้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภายใน ห้องนอนที่หนึ่ง
ครับผมมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับนี่
อืม ใช่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่าห้องน้ำก็กว้างขวางเช่นเดียวกัน แต่เราต้องมาทำความสะอาดอย่างที่บอกไปเพราะว่าบ้านไม่มีคนอยู่เลย
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวนะถ่ายตรงนี้ให้ดูได้จะเป็นกระจก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นอ่าง เออเป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะ
ฝักบัวอาบน้ำนะครับอืม
ห้องน้ำแบบบอกเลยว่าใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับผม
ใช่อันนี้เป็น หนึ่งห้องนอน ไฟข้างบนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาห้องนอนที่สองกันนะคะ
ห้องนอนที่สองก็ตรงคันข้ามเลยนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ประตูประตูก็ใหญ่สวยงามนะคะ
อืม
เข้ามาปุ๊บเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราแบบอยู่แบบว่าเหมือนที่แจ้งไปก็คือเขาอยู่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือแบบมามาพักครั้งคราวอะไรประมาณนี้
ใช่ครับเป็นบ้านมือสองที่ใหม่มากนะครับว่าว่าเจ้าของบ้านอ่าสร้างไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่รีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรา ใช่ เขารีโนเวทแล้ว อ่าอันนี้แล้วห้องน้ำใหญ่มากคุณนะ ห้องน้ำใหญ่มากๆเลย แต่ละห้องใหญ่มากๆอันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่สองนะคะ
อืม
ห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นลายกระเบื้องก็สวยเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยอ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำที่สองนะคะ กว้างนะคะ ห้องนอนก็กว้างนะคะ อ่ะเข้ามาที่ห้องนอนที่สองแล้วต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะพามาห้องนอนที่สาม
ห้องนอนที่สามนะครับ
อ่าใช่แต่ว่าจะบอกก่อนนะคะว่าห้องนอนอ่าเวลาที่เราเดินลงมาเนี่ย พื้นจะต่างระดับกัน เขาจะทำเป็นแบบ
ใช่ครับเป็นสเต็ปหน่อยนะครับ
ใช่เป็น step แล้วก็เดินมานี่นะคะ
เป็นพื้นสเต็ปหน่อยนะครับตรงนี้
อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเป็นห้องนอนที่สามอยู่ซ้ายมือ
อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับ
ใช่แต่ปัจจุบันนี้เป็นเก็บของนะคะ ก็จะประมาณนี้แต่ว่ากว้างค่ะ รู้สึกว่าห้องนอนเขาจะทำขนาดเท่าๆกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ ห้องนอนนี้เขาทำแบบขนาดเท่าๆกันเลย แล้วก็เป็นบ้านที่รีโนเวทแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคือพร้อมอยู่ได้เลย แล้วก็หลังใหญ่เหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะนะคะ หรือว่าครอบครัวที่มีสมาชิกน้อยแต่ต้องการพื้นที่เยอะๆก็ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปดูห้องน้ำกัน ในในห้องนอนเนี้ยจะไม่มีห้องน้ำในตัว
อ๋อในห้องห้องนอนสามไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ
ใช่แต่ว่าห้องห้องน้ำเนี่ยเขาใช้เป็นแยกเหมือนกรณีแบบบางคนแบบไม่ได้เข้านอนแต่ต้องการใช้ห้องน้ำส่วนกลางอะไรประมาณนี้
อืมครับผม
เราก็มาใช้หลังบ้านนิดเดียวเองนะคะ ก็คืออยู่ฝั่งนี้ ด้านซ้ายมือค่ะ เป็นห้องน้ำที่สาม เขาปูกระเบื้องไม่เหมือนกันเลยนะสักห้องน้ำนี่ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นฝักบัวอ่างอาบน้ำนะคะ คือกระเบื้องก็ลายสวยงามนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือหากลูกค้าทุกท่านเนี่ยซื้อบ้านแล้วเนี่ยเราก็มาทำความสะอาดนะคะ คือสามารถอยู่ได้เลย เพราะว่าบ้านเขาตกแต่งแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ อ่า แล้วก็มามุมนี้นะคะทุกคนค่ะ
มุมนี้คือห้องครัวนะครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ทำกับข้าวนู่นนี่นั่นล้างจานนะคะ ล้างจานอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ที่วางอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ เตาตรงเตาแก๊สอะไรเนี่ยค่ะวางได้เลย ก็จะเป็นมุมส่วนนี้ก็จะสำหรับทำอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ
อืมด้านหลังบ้าน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนพื้นที่ตรงกลางบ้านนิดนึง
อืมอันนี้ตั้งโต๊ะทานข้าวได้อีกเพิ่มได้เลยครับ
ใช่ เนี่ย อันนี้เป็นห้องแบบเป็นโต๊ะทานอาหารได้เนาะของครอบครัว คราวนี้เราแบบพามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ
อันนี้พื้นที่หลังบ้านใช่ไหมครับ
โอ้ยแบบไม่มีแรงเปิดค่ะคุณนัทค่ะ
<laughs> เป็นเป็นใหม่เลยนะครับ
ต้องให้คุณนัทเปิด <laughs> อันนี้จะบอกว่าพอดีเขาจะเป็นลักษณะที่ว่า ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงนะคะ ในการที่ อะไรอะรักษาความปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่ด้านหลังเป็นซักล้าง
ครับผม
ก็จะประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่าแล้วเขามีล้อมรั้วกำแพง
ตรง
กำแพงปูนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับตรงตรงนี้สามารถอ่าทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ข้างบ้านนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวมาขอดูนิดนึงนะคะทุกคน
ที่กว้างขวางมากเลยครับผม
โอเค อันนี้ก็จะเป็นไปทะลุกับเอ่อส่วนด้านหน้า
ใช่ครับ
ที่เป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบห้องน้ำที่แยกออกมานะคะ
ห้องครัวนี่ก็กว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่
อ่าตรงนี้สามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้ได้เต็มพื้นที่เลยครับเพราะว่ากว้างขวางอยู่เป็นอ่าห้องโถงเชื่อมต่อไปยังครัวนะครับ
ใช่ ค่ะ ตรงนี้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณนัทแจ้งไว้นะคะว่าเหมาะกับการตั้งโต๊ะนะคะ รับประทานอาหารนะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรามีครัวตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า นี่นะคะก็จะเป็นห้องโถงนะคะของบ้านเลย
ครับผมระบบไฟฟ้านี่เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางบ้านนะครับ
เรียบร้อยพร้อมอยู่เลยนะคะไว้จะมา
พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง ปูกระเบื้องสวยงามน่าอยู่บ้านหลังใหญ่เลยนะคะ ขายราคาถูกมากนะคะ เมื่อเทียบกับพื้นที่พื้นที่ตรงนี้อ่ะแบบแจ้งนิดนึงนะคะว่าเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ
อืม
ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำจะมีห้องน้ำในตัว สอง ห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำส่วนที่ใช้ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนแบบโอเค อาจจะไม่ได้นอนใช่ไหมคะทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วเข้าห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่สามจะอยู่นอกห้องนะคะ แล้วก็
ใช่ครับผม
จะมีส่วนที่เป็นเอ่อห้องครัวต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างนิดนึงนะคะ
อืมพื้นที่ใช้สอยด้านข้างตัวบ้านนะครับยังมีสามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะเลย
ใช่ อืม เดี๋ยวต้องตัดหญ้า
นะครับ
ต้องตัดหญ้านะคะ ตรงนี้ก็คือเราถ่ายให้ดูตอนยามค่ำคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็มีต้นกงต้นกล้วยนะคะ ทุกคน ต้นกล้วยนะคะ ปลูกต้นไม้มีมะพร้าวด้วยนะคะ วันนี้แบบถ่ายให้ดูแบบกลางคืนนิดนึงมีมะละกอนะคะ เอ๊ะอันนี้ต้นอะไรคะคุณนะ
ต้นมะยมค่ะ
อ๋อ เป็นมะยมนะคะ อุ้ยมีมะละกอออกลูกแล้ว
อืม
มี
เอ๊ะไม่ใช่มะยมมะขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
<laughs>
อ๋อ
โทษทีนะครับเป็นขี้เหล็กนะครับ
มีต้นขี้เหล็กนะคะอุ้ยมีแบบได้แกงขี้เหล็กเลยนะคะ
ก็คือพื้นที่อ่าข้างบ้านเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตรทำสวนนะคะ ใช่ค่ะอ่าทำการเกษตรทำสวนนะคะ
อืม
แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะอุ้ยพื้นที่เยอะมากเลยนะ จริงๆเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อ แล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนคือไม่มีค่าส่วนกลาง
ใช่ครับ
ตรงนี้ไม่มีค่าส่วนกลาง เหมือนเราซื้อที่ดินแล้วเราปลูกบ้านส่วนตัวของเราอะไรแบบนั้น แต่ว่าอันนี้คือราคาที่ขายเนี่ยเป็นราคาพร้อมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆ เดี๋ยวมาพามาดูข้างนอกนิดนึง อันนี้จะบอกว่าเป็นกลางคืนนะคะ ช่วงกลางคืนค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถนนหน้าบ้านกว้างมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ นี่ถนนหน้าบ้านกว้างเลย น่าจะประมาณแปดเมตร ไม่ต่ำกว่าแปดนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ
ใช่ครับผม บ้านอยู่หัวมุมพอดีเลยนะครับ
ใช่ เป็นแปลงมุมสวยมาก แล้วก็เย็นเนาะ เย็นด้วย
ใช่ครับผม
อากาศเย็นสบาย อันนี้เป็นบ้านอยู่ตรงหัวมุมนะคะทุกคน อ๋อ นี่ไง มีต้นวาสนา มีต้นวาสนา มีต้นกล้วยนะคะ โอ้ บ้านหลังนี้โอเคมากนะคะทุกคน ถนนก็กว้างขวาง คือบ้านเราเป็นหัวมุมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะหมายถึงเป็นส่วนตัวเนาะเป็นส่วนตัวอยู่ตรงนี้ใช่
ใช่ครับ เป็นส่วนตัวหัวมุมนะครับ
สวยเลยล่ะ นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะคุณนะ
โอ้เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสักนิ่ดนะครับ
ใช ด้านซ้ายมือตรงนี้ยังจะมีพื้นที่เหลือ ตอนแรกเราพาไปดูขวามือแล้วใช่ไหมคะ โอ้ ตอนนี้มีอะไรเนี่ยฟักทอง
ต้นฟักทองนะครับปลูกสวนพืชพืชสวนครัวหน้าบ้านเลยนะครับ
ใช่ <laughs> เอ่อเดี๋ยวแบบพาไปดูตรงนั้นอีกนิดนึงดีกว่านะคะทุกคน ใช่ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีฟักทอง มีฟักทองนะคะ ใช่ไหมฟักทองถูกต้องแล้วหรือว่าแตงไทยอ่ะ
ใช่ฟักทองตะไคร้
เราก็ไม่รู้จักนะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรคะคุณนัทมะนาวเหรอ
ต้นมะนาว
โอ้มะนาวดกมากเลย
นี่ครับพื้นที่พื้นที่ใช้สอยข้างบ้านก็ยังมีเยอะนะครับ
เนี่ยพี่นัท โอ้อันนี้ด้านข้างด้านข้างที่เขาเทปูนเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็คือหมายถึงว่ามานั่งรับลมเย็นๆหรือว่าอะไรนี้ได้เลยนะคะทุกคน อ๋อเนี่ยด้านข้างก็คือเทปูนเรียบร้อยแล้วไม่แฉะ
ใช่ครับไม่แฉะนะครับ
จะมีส่วนที่ว่าปลูกต้นไม้ต่างหาก แยกโซนกัน อุ้ยมะนาวดกมากๆมะนาวดกมากๆเลยดูสิกำลังเป็นลูกอ่ะ
อืมลูกมะนาวนะครับ
โอ้โหเยอะมากเลย เนี่ยลูกนั้นลูกใหญ่มากเลยดูสิโอ้โหเยอะ
เยอะมากนะครับ
อันนี้เราต้องใช้แสงแฟลชช่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายกลางคืนนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านเนาะ
ระเบียงหน้าบ้านนะครับ
โอ้ระเบียงหน้าบ้านก็สวยงามนะคะแล้วปลอดโปร่งนะคะโล่งสบายเลยนะคะนั่งอยู่บริเวณนี้แสดงว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มาก หลังใหญ่มาก อือหือ อืม เป็นยังไงบ้างคะคุณนะชมบ้านเรารู้สึกเป็นไงบ้าง โอเคเลยเนาะ
สวยมากเลยครับผม
ใช่บ้านหลังนี้สวยมากๆแล้วก็ตกแต่งพร้อมอยู่รีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะแบบจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะห่างจากเอ่อห่างจากเขตอุตสาหกรรมสุรานารีอ่ะแค่ประมาณห้ากิโลเมตร
อืม
นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะใกล้เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะแล้วก็เราอยู่ในหมู่บ้านกรีนการ์เด้นนะคะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะคะแต่เป็นขนาดใหญ่แต่มีความเป็นส่วนตัวก็คือสังเกตว่าจะไม่มีเสียงดังรบกวนเลย
เหมาะกับการพักผ่อนมากเลย
ใช่เหมาะกับการพักผ่อนคือไม่เสียงดังไม่วุ่นวายไม่จอแจนะคะคือเหมือนก็คืออยู่เหมือนแบบอยู่แบบเหมือนบ้านส่วนตัวที่ไม่มีค่าส่วนกลางอยู่แล้วสำหรับตรงนี้นะคะ ใช่นี่ค่ะโอเค
ครับผม
เป็นยังไงบ้างโอเค
อืมพื้นที่หน้าบ้านใหญ่มากเลยครับ
ใช่กว้างขวางเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมหรือว่าตกแต่งอะไรได้เพิ่มอีกนะคะทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านนิดนึง
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นประตูสวยงาม อ๋อก็รู้สึกแบบ ร่มรื่นร่มเย็นด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่หากลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะหากสนใจบ้านหลังนี้นะคะต้องโทรนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด เช่นเดียวกันค่ะเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดของเรานะคะอีกหนึ่งช่องทางนะคะแบบขอแนะนำเลยเพราะว่าจะมีที่ดินนะคะแปลงต่างๆหรือว่าบ้านนะคะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่น่าสนใจราคาถูกทำเลเยี่ยมนะคะคือให้ลูกค้าทุกท่านได้ จองหรือว่าเป็นเจ้าของกันได้และที่สำคัญนะคะช่อง YouTube นะคะก็จะเป็นช่องชื่อว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะก็จะมีคลิปดีๆนะคะที่ให้ลูกค้าได้เห็นอของจริงก่อนที่จะนัดหมายเข้าชมนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเป็นเจ้าของคนใหม่อะค่ะ อ่านี่นะคะนี่เดี๋ยวให้คุณนัทพาลูกค้าดูบริเวณภายในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีความกว้างขวางขนาดไหนค่ะ
นี่ห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องนอนหนึ่ง มีห้องน้ำในตัวนะครับผม ส่วนห้องนอนสองนะครับ ก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ พื้นที่กว้างขวาง ห้องนอนสามนะครับ แล้วก็พื้นที่ซักล้างหรือห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำครับ
หากสนใจบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไปนะคะ และช่องทางต่างๆที่แหม่มได้แจ้งเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดต่อที่ Facebook นะคะของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดค่ะ และที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ คือช่อง YouTube นะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เราจะได้มีไอเดียในการทำคลิปดีๆ แล้วก็น่าสนใจให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจบ้านโทรมาเลยนะคะ